สวัสดีครับทุกคนมาอีกแล้วนะสำหรับช่องของเรา นี่เป็นนี่กล่องสุ่ม NB Hobby กล่องของปีนี้สุดท้ายแล้วนะ ที่เราจะสั่งกัน เพราะว่าตอนนี้สั่งมา 3 กล่องแล้วนี่กล่องที่ 3 นะครับ ไม่รู้จะเกลือหรือจะได้นะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วก็ตอนนี้ NB Hobby เขาประกาศแล้วนะว่าจะมีกล่องสุ่ม EP volume 2 นะ รถไฟฟ้าใหญ่สุด โอ้อยากได้รถไฟฟ้าเลย เบเบดไม่เอาก็ได้ เอารถไฟฟ้านะครับ มา เรามาแกะกันเถอะว่าเราจะได้อะไร มีซองมาให้ไหม เปิดข้างหลังไม่มี เปิดข้างหลังไม่เห็นซอง เปิดข้างหน้าล่ะ เอ้ย มีซอง แต่ว่าไม่มีข้างในหรือมีข้างในวะ โอ้ เกลืออีกแล้วฮะซองเปล่าอีกแล้วครับ พี่ครับ พี่ไม่คิดจะให้ผมมั่งเลยเหรอครับ นี่นะ NB Hobby จบเกลือแล้วก็อันนี้ได้เป็นเฮ้ยเป็นโคโบดากูนสีดำครับ โอ้โห เดี๋ยวค่อยไปรีวิวกันเลย แต่จริงๆก็เหมือนโคโบดากูนแหละ แต่ว่ามันแค่เป็นสีดำนะ แต่ที่แน่ๆคือ เกลือ เกลือในใจ 3 กล่องเกลือหมดครับผมโหเศร้าฮะโอเค ค่อยว่ากันอันนี้เป็นค่าพลังของโคโบดากูนหมุนซ้ายนะครับ 260C ก็คือไซโคลนนั่นเอง บิดสวยนะ โอเค เผื่อใครอยากได้ ขายกี่บาทอะไม่รู้ โอเคสำหรับวันนี้ไปและช้ำใจ สวัสดีครับ